กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ทำนายฝันกับคุณธูปหอมในวันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องของ ฝันว่าเขียนจดหมาย จดหมายนั้นเป็นการเขียนข้อความลงบนกระดาษ แล้วส่งข้อความนั้นไปยังผู้รับ เพื่อสื่อสารกันในระยะทางที่ห่างไกล ผ่านทางไปรษณีย์ ถ้าหากว่าในความฝันนั้น คุณฝันว่าได้เขียนจดหมาย คำทำนายฝันได้กล่าวเอาไว้ว่า ตัวของคุณเองจะได้รับการยอมรับนับถือจากเพื่อนร่วมงาน และคุณก็จะได้รับข่าวสารจากญาติพี่น้องของคุณเองที่อยู่ในแดนไกล จึงนับว่าการฝันว่าได้เขียนจดหมายนั้นเป็นความฝันที่ดีครับ เลขมงคลสำหรับการเสี่ยงโชค ถ้าหากว่าคุณฝันว่าได้เขียนจดหมายได้แก่ สองหนึ่ง หนึ่งหนึ่งสอง หนึ่งสองหนึ่ง